หมี หมีครับ ไปไหนลูกสำรวจไงลูก โอ้โห มาช่วยแม่ไงเหรอ ครับลูกครับครับครับ โอ้โห ไหน หนูอยู่ไหน ไปไหน นะอ้อนเร็ว อ้อนแล้ว มาอ้อนแม่หน่อยเร็ว มา แม่เกาคอให้ครับ แม่เกาคอให้นะครับ <laughs> เราเจอกันตอนมาวัดนะลูกนะ เนาะ เนาะ แม่กับหนูเจอกันตอนมาวัดนะครับลูก <laughs> ครับครับ โอ้โห ไปไหน ไปไหนแล้วแม่ตามไม่ทันเนี่ย แม่ตามหนูไม่ทันเลย แม่ตามหนูไม่ทันเลย มานอนตักแม่หน่อยเร็ว นอนตักแม่หน่อยเร็ว ครับ นี่แม่เนี่ย แม่ตัดต่อไม่เป็นด้วยก็ถ่ายอย่างนี้แหละเนาะ <laughs> ตาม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  <laughs> หมีครับ ไปไหนเหรอลูก ไปไหน หนูไปไหน หนูไปไหน อืม เอาแม่นอนนอนแม่แม่กับแม่แม่กับพุงไหนไหนไหนพุงไหนพุงไหนพุงอยู่ตรงไหน อืมพุงอยู่ตรงนี้เหรอลูก มาแม่กับพุงให้นะลูกนะ ขึ้นมาหาทุกวัน ขึ้นมาหาทุกวันเลยเนาะ แม่มารับปิ่นโตหนูก็มาหาแม่ทุกวันเลยนะลูกเนาะ ครับ โอ้โห ไม่ต้องวิ่งตามแม่หรอลูก โอ้โห มัวเล่นกับหนูเนี่ยแม่จะรับปิ่นโตเสร็จไหมเนี่ย หึ หึ แม่จะรับปิ่นโตเสร็จไหม แม่จะรับปิ่นโตไม่เสร็จเลย นี่ โอ้โห มีแตงโมด้วยลูก นี่ ครับ มานอนตักแม่ตรงนี้เลยเลยเข้า เดี๋ยวแม่จะ รับปิ่นโตแล้วลูก อืม อ้อน อ้อน ไหนไม่หอมก่อน อือหือ ไหนหอมหอมหน่อย อืม อืม อือหือ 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 เหม็นจังเลย ครับ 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 ผมเป็นแมววัดเต็มตัวแล้วครับ ผมโดนนำมาปล่อยวัดพร้อมแม่ ผมมีพี่น้องทั้งหมดสี่ตัว ครับ ครับ <laughs> อ้อนจังเลยลูก อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปแมววัดนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า